ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแก้เคล็ดพวกที่ไม่ชอบเปิดไมค์กันนะครับ เราจะสุ่มทีมไปนะครับ ถ้าเราเจอคนเปิดไมค์เราก็จะเล่นเป็นปกติ เจอคนไม่เปิดไมค์ <laughs> เจอคนไม่เปิดไมค์นะครับ เราก็ จะกดออกทั้ง3คนเลยนะ เราจะมีเวลาหรือว่าโอกาสให้เขานะครับ ก็คือเครื่องขึ้นปุ๊บเรากดออกปั๊บเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ให้สอนนะครับ ว่าเล่นเกม Free Fire ต้องเปิดไมค์นะครับ ซึ่งถ้าไม่เปิดไมค์มันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะ ก็เล็กๆน้อยๆครับขำๆนะครับ ไปดูกันในเกมเลย
ได้ไหมครับ เลือกพูดไมค์ได้ไหมครับ
เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมเพื่อน
ครับ
เปิดทำไม
อะไรนะ
เปิด
เบอร์สองเปิดไมค์ได้ไหมครับเบอร์สอง
เค
เอ้ยเบอร์2เปิดไมค์ได้ เนื่องจากตามเมื่อกี้นะครับ มีคนพูดนะครับ มีคนเปิดไมค์นะ เราก็เล่นกับเขานะครับ เราก็เลยได้มาที่เท่าไรเอ่ย ที่5นะครับ เราไปดูกันอีกตาไป เราจะให้น้องเราเป็นคนถามนะครับ ถามเลยเขียว
ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ถามเบอร์4นะครับ
เบอร์สี่เปิดไมค์ได้ไหม
ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม
เบอร์สี่
ได้อยู่ ครับ
เอ้
เอ้ยเปิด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 
ยเขาเปิดนะครับ รอดครับ รอด
โอเค
สวัสดีครับฮัลโหลครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม
มาฟังกันครับ
ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหม
ได้ไหมเพื่อน อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม เพื่อนหาย ไม่มีตัวตน
เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม นะคะพี่ดอกทองค่ะ
อุ้ย
<laughs> ใจเย็น
เอาละครับ
ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม
น่าจะเป็น
ออกซะ
คนแรกนะครับที่ไม่เปิดไมค์นะครับ ก็ เราไปดูนะครับ
ปากมันไม่มี
ฮัลโหลครับ เปิดไมค์ใช่ไหมครับ ไม่เปิดไมค์โทรศัพท์ไม่ได้แถมไมค์ใช่ไหมครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นี่คือบทลงโทษของคนที่เล่น Free Fire แล้วไม่เปิดไมค์นะครับ What?
ไม่เปิดไมค์ <laughs> เป็นหนึ่งคนนะครับ คนแรกนะ ชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูนะครับ ผู้โชคร้ายนะครับ กิ่งไก่ทอด <laughs> โอเคครับเราก็ลบไป20แต้มนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ไปดูกันดีครับ ว่าจะมีคนโดนบทลงโทษแบบนี้อีกไหม ไป นะครับ เราก็จะมาดูตานี้นะครับ ว่าเขาจะเปิดไมค์หรือไม่นะครับ เฮ้ย เขาเปิดอยู่แล้ว เขาเปิดอยู่แล้ว
ฮัลโหลครับ
เขาเปิดอยู่นะ เขาเปิดอยู่นะ
ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหม
เปิดไมค์ได้ไหมคะเปิดไมค์ได้ไหม เปิดไมค์ได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
เขาเปิดไมค์นะ
ไหมเสีย
โอเคไม่เสียรู้เรื่อง
เออไม่เสียเออ
แต่เขาไม่พูดนะครับ
แบกด้วยนะเพิ่งเคยเล่นตาแรก
อ้าว
โกหกครับ
โหตาแรก โหร้องตาแรก
โอเค เปิดไมค์ครับ ถือว่าเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ ของเกมตานี้นะครับ พูด
ได้ยังพี่ได้ยัง
ฮัลโหลครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ
เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมเพื่อน
เปิดไมค์ได้ไหมครับ
ดูทรงเขาน่าจะไม่เปิดไมค์นะครับก็
เพื่อนเปิดสิ
เปิดไมค์หน่อยครับ
โอเคครับ
เปิดไมค์หน่อยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ฮัลโหล 10 9 8 โอเคครับ ไม่เปิดไมค์ โอเคครับ รู้เรื่องครับ ไป ขอให้โชคดีครับ ท่านผู้ชม ออกเลย โอเคก็ไม่เปิดไมค์นะ <laughs> โอเค เราจะไปสุ่มคนต่อไปนะครับ ท่านผู้ชม ไปดูกันต่อครับ ว่ามันจะมีคนเปิดไมค์อีกหรือไม่นะครับ ไปดูกันในเกมเลย เอา เริ่มเลยเชียว
เปิดไมค์ได้ไหมครับ ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม ฮัลโหล โหรู้จักชื่อก็รู้แล้ว
ทอม 23779 นะครับ
รู้จักชื่อก็รู้ใจ
โอเคครับ
โห
คนนี้ดูทรงน่าจะ
ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม
ไม่ได้เปิดนะครับ เราจะให้เวลา3
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
10 9 8 7 6 5โอเคครับขอให้โชคดีสำหรับเกมนี้ครับ โอเคครับไม่ต้องนับถึงหนึ่งก็ได้นะ ไปดูกันในเกมนะครับ เอ้า ทีม อะไรวะ เอ้าหลอนจัด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคครับไม่เปิดไมค์ครับ ขอให้โชคดีครับ ครับน้องเราก็ถามไปแล้วครับว่าเปิดไมค์ได้ไหมเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมเพื่อนไม่มีคนตอบนะครับก็ตามนั้นครับ ไป เริ่ม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลเปิดไมค์ได้ไหม ฮัลโหลเปิดไมค์ได้ไหมครับ
น้องเราบอกเปิดไมค์ได้ไหมครับเบอร์หนึ่งน่าจะเงียบนะครับ
ฮัลโหลเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม
เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหมเพื่อน
เพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม
อันนี้ อันนี้รอบที่ห้าแล้วมั้งพี่แน็กเนี่ย
ผมมีเวลาให้คุณแค่10 วินะครับ10 9 8 7
เปิดไมค์ได้ไหม
6 5 4
ไม่ได้
3
ก็ออก
2 1
จบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ตายมาก็มี
สู้อย่างมีสไตล์
แอบ
โหลครับขอให้มีความสุขนะขอให้ลบขึ้นนะครับไปแล้วครับ ไม่เปิดไมค์ ขอไว้เจอกัน เอาละครับวันนี้เราก็ได้อะไรมากมายเลยนะครับ เกม Free Fire นะครับว่า โทรศัพท์หลายๆรุ่น
ครบแล้ว
โทรศัพท์หลายๆรุ่นนะครับไม่มีไมค์นะครับไม่มีลำโพงนะครับ ก็คือ <laughs> ครับ1ครับ2 2 3 4คนนะครับ คนที่เปิดไมค์ผมก็แบกนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าแจกมากนะ ก็แบกอยู่นะสังหาร5สังหาร5นะครับอันนี้ค้า2นะ <laughs> เน้นแคมป์หน้าตานี้ ก็ใครที่เปิดไมค์ก็ขอให้โชคดีต่อไปนะครับ ก็ ใครที่ไม่เปิดไมค์ก็ระวังไว้นะครับคุณอาจจะเจอตี้ผมก็ได้นะ ฝากถึงคนที่ไม่เปิดไมค์นะครับ อย่านะครับอย่าทำนิสัยแบบนี้นะครับเพื่อนถามเปิดไมค์ได้ไหมเปิดมาคุยแบบเปิดได้ประมาณนี้ก็ยังดีนะครับ ถ้าไม่เปิดเลยก็ตามนั้นครับ นี่คือวิธีการดัดนิสัยของคนที่แบบซื้อโทรศัพท์แต่ไม่มีลำโพงและไม่มีไมค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ <laughs>